สวัสดีครับ ช่องป้าหลานชวนชิมนะครับผมวันนี้อยู่กันที่ตลาดนัดสว่างอารมณ์นะครับผม
ประเภทขนมนี่กันบอกว่า20 20ขนมครก20ก็มีกิ่งทอง20ขนมถ้วย20เนี่ย สังขยาฟักทอง20ก๋วยเตี๋ยวบาท20ก๋วยเตี๋ยวบาท
ณวันนี้นะครับวันที่ 27 พฤษภาคม 2567 นะครับผม ขายของกันที่ตลาดนัดเลยจ้ะ วันนี้ก็มีปูสดนะครับ ปูนานะครับผมแบบดองก็มีนะครับ มันเต็มท้องทุกตัวนะครับผมวันนี้สว่างอารมณ์คนไปไหนเอ่ย
สร้างบุญสร้างกุศลแล้วก็ดูจำหน่ายขายสินค้ากันต่อนะ สบายอกสบายใจแล้วก็ดู จำหน่ายสินค้ากันต่อ ช่วงนี้ขายดีทุกร้านเลย สังเกตดูขายได้ทุกร้านขายดีกันทุกร้าน
เลือกได้ครับผมจ้าเท่าไหร่ก็ได้ครับโล100ครับผม
ลองใส่ดูก่อน ลองใส่ดูก่อนครับ ชอบใจรสชาติแบบไหนที่ตกลงดูก่อนนะ
ปูนาดองปูนาวันนี้นะครับ มีส่งนะครับธุรกิจนครสวรรค์พร้อมสั่งได้เลยนะครับผม มีหลายไซส์นะครับ ไซส์เล็กไซส์ดอง ไซส์ใหญ่ไซส์นึ่งไซส์ต้มมีนะครับ นี่นะครับ มันทุกตัวนะครับผม แบบดองกระปุกละ60 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ
ร้านผ้าแล้ว ขายขนมมาที่มันเต็มเนี่ยไปจอดหลังร้านผ้าข้าวราคาถูกยังรออยู่นะ ยังรอยังรอยังรอ
มันไม่อยู่กันหมดแล้วไง ถ่ายอะไรอ่ะ ถ่ายความหล่อตัวเอง
ถุงย่างใบละ10 บาทถุงย่าง